ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ มาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระปิดตานะครับ รุ่นนะครับ เขาเรียกพระปิดตาโภคทรัพย์นะครับ รุ่นยอดปาฏิหาริย์นะครับ หลวงพ่อยอด วัดตะคร้อนะครับผม เนื้อนี้องค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริด ฝังสำริดแดงนะครับ สำริดแดง สำริดเดชนะฮะ ก็คือออกแดงๆ ฝังตะกรุดเงินนะครับ สวยงามมากครับผม ให้ชมหลายๆ มุม เป็นองค์แจกศูนย์จองนะครับ นะครับ องค์นี้หมายเลข 513 บวกกันได้ 9 พอดีนะฮะ 5 บวก 1 บวก 3 ได้ 9 มีกล่องเดิมๆ มาด้วย ครับ ที่ด้านหลังนะครับ ให้ชมด้านหลัง ยันต์เต็ม สวยนะครับ รุ่นนี้ ฝีมือของโรงงานที่ผลิตสวยดี งานละเอียดนะครับ สนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อธิษฐานฝังตะกรุดเงินนะครับ ฝังตะกรุดเงินแล้วก็อุดผงนะครับ เกสรบัวหลวงนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ขอบคุณครับ